โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
ยังไง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พลังของเรนเจอร์ มันธรรมดาอยู่แล้วน้องชาย
ครับแบบนี้ทุกครั้งแต่ก็ยังไม่ชิน
เฮ้ย เป็นแบบนี้แหละพลังแห่งความ
เป็นพิธีกร sound check แล้ว
เอ็งเหลืออะไรไว้ให้พี่ทำบ้างสิวะ
โอเคโอเค
และหน้าตาเอ็งก็ดีด้วยเอ็งเหลือไว้บ้าง
อ่านนะอ่านตลอดแต่ผมไม่ตอบ
คือมันไงมันเอาคนเราอาจจะมีเหตุผล มันเยอะไม่รู้จะตอบใครก่อนหรือบางทีคำถามมันแบบ มันยากหรือยังไง
คือบางก็จริงๆคือมันเยอะมากพี่แบบคำถามมาเยอะมากเราก็เลยพยายามถ้าตอบอะคือตอบแบบกลางๆมากกว่าแบบสมมติผมเห็นเขาจะปิดบ้านกันแล้วเขาจะมีแบบจะปิดบ้านตอนกลางคืนอย่างนี้ไงให้แบบได้นอนกันเดี๋ยวความดันขึ้นกันอะไรก็ว่าไป
มันไปรู้ถึงความดันเขาได้ยังไงวะแจม
ก็ล่าสุดไปอีเวนต์มาคุณแม่บอกแจมอย่าไลฟ์ดึกนะเดี๋ยวคุณหมอด่าแม่วะ
แม่เนี่ยเหรอ
ใช่
ฮะ พี่ก็โชคดีได้เหล่าเรนเจอร์นี่แหละ
ไม่ใช่แค่พี่เขาไปแวะหาคนอื่นไปทั่วเลย แล้วเวลานั้นก็ไม่มาแวะหาผม จริงผมไม่ได้โกรธอะไรนะ
เหรอ ไม่ แต่แววตาตรงเนี้ยไม่ได้โกรธแต่มีน้อยใจอยู่นิดนึง
เดี๋ยวต่อไปนะอ่านแล้วเงียบไป
ใจเย็นกลับมาที่เพลง
ครับครับกลับมา
กลับมาที่เพลง ผมทราบมาว่า
บางครั้งก็ใส่ในสมุดที่เป็นเหมือนไดอารี่อะฮะสมัยก่อนเราทำอะทำมาว่านี่แจมตอบตรงนี้นะแจมนี่นะแจมมาคอมเมนต์ตรงนี้นะแจมมาส่องตรงนี้นะวันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเป็น feel ของคนอ่านและได้รับคำตอบไง
ใช่
แต่พออ่านแล้วไม่ตอบเนี่ยแหละ
ครับ
มันคือที่มาของเพลง
ผมนอนอะไรน้ำตาซึมอะไรตรงนั้นอ่ะ
ใช่และห้องรกมากด้วย
ห้องรกมากด้วยใช่ แหมก็นี่ก็สังเกตจังเลย
โอ้โห ดู3 4 5 รอบ
อ่ะ
อย่าไว้ใจ
นั่นแหละ ถึงมันจะขมแบบนั้นจริงๆถ้าเกิดเราเปิดออกมาผมอาจจะแดนกระจายเลยก็ได้ใครจะไปรู้ถูกป่ะ
ไม่น่ามั้ง
ช่องวันอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นได้เสมอ
อย่าไว้ใจช่องวัน
อย่าไว้ใจช่องวัน
คำนี้ได้ยินมาเป็น10 ปีแต่พวกเราก็ยังอยู่ช่องวัน
ครับ
อย่าไว้ใจ
ครับ
อย่าไว้ใจรอติดตามแล้วกันวันนี้พร้อมๆกัน
นี่ถ้าหักมุมนะพี่กลัวมันเลยเขาไปเผาตึกแล้วไป <laughs> ชอบจะมีภาพแบบเผาตึกอะเวลาละครออนแล้วตอนจบจะจบอะไรอย่างเงี้ย
ก็เกินไป อันนั้นก็เกินไป
เกินไปเนาะ
เอางี้ดีกว่าแจม
ครับ
ขอซิงเกิลแรกในชีวิตของเรา
ขอล้านวิว
พ่อเทพบุตรพ่อขนุนหนัง พ่อถ่อมตัว
ทำไมอ่ะ
ขอล้านวิวเอาใหม่ลูก อ่ะพี่ขอ3 คำแจม
ครับ
พูดมา
100 ล้านวิว
มันต้อง100 ล้านวิวแล้วเพลงนี้
ครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับทางบ้านด้วยนะครับ
นะฮะแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เราได้ร่วมงานจริงๆอ่ะคือวันที่เราต้องคิดเพลงให้น้องร้องเพลงประกอบละคร นั่นคือเพลงไว้ใจฉันได้เสมอ
อ๋อ
ครับ
โอ้
ใช่
ตอนนั้นเลยนะ
คือ ตอนนั้นอ่ะเป็น moment ที่พอส่งไปปุ๊บ demo ออกมาดีมากเพราะมากตอนที่เราได้ยินแจมร้องครั้งแรกอ่ะมันคือครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเป็นมากกว่านักแสดงเพราะเขาสามารถสื่อ ให้แฟนคลับผม
มุมไหนหรอมุมไหนคือเสียงร้องหรือ inner หรืออะไรที่ทำให้รู้สึก
คือนะไม่ใช่ทุกเพลงที่เราจะสามารถถ่ายทอดออกมาด้วยความรู้สึกจริงได้แต่น้องเขาทำได้นั่นคือครั้งแรกเลยเราสัมผัสว่าเอ้านี่เป็นศิลปินนี่หว่า
ครับ ครับ
นั่นคือ moment แรก
สามารถ ใส่ความรู้สึกลงไปในบทเพลงได้ คือเหนือชั้นกว่าการร้องเพราะ เอาอย่างนี้ดีกว่าบางคนโหร้องเพลงเพราะมากเลยนะครับแต่ไม่ได้มีความรู้สึกลงไปในเพลงนั้นแต่แจมสามารถข้ามขั้นคือใส่ความรู้สึกลงไปในเนื้อเพลงได้
ถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับ
นั่นคือสิ่งที่ผู้บริหารกั้งมองเห็น
มันคือครั้งแรกที่ผมสัมผัสแต่วันที่ผมได้เห็นเขาจริงๆอ่ะแล้วรู้สึกมากๆอ่ะคือวันคอนเสิร์ต
โอเค
Mystery Box ซึ่งแฟนคลับหลายๆคนน่าจะได้ไปนะ
ครับ
แล้ววันนั้นโชว์อยู่กับน้องไดมอนด์นี่แหละ
ครับใช่ใช่ใช่
โชว์อยู่กับน้องไดมอนด์แต่ในวันนั้นคือมันมีนักร้องเยอะเนาะหลายคนเป็นนักร้องแต่เราก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นนักแสดง
ครับ
ครับ
แต่พอขึ้นไปแล้วอยู่กับกีตาร์คู่ใจของเขาเนี่ย
ครับ
เราเห็นเลยว่าเอ้าเขาก็เป็น performer นี่หว่า
อ่า
คือถ้าได้ทั้งเสียงร้องได้ทั้งภาพขนาดนี้ เรามีคนเก่งๆอยู่ในมือเราไม่ทำได้ยังไงวันนั้น
ศิลปินท่านหนึ่ง ครบเครื่อง เห็นแล้วว่าครบเครื่อง
เห็นแล้วว่าครบเครื่องเราก็เลยคิดเลยว่าอ่ะแจมทำเพลงกันนะ
ครับ
พอ moment แรกที่เราคุยกันคุยเพลงนี่โทรมาเที่ยงคืนยังคุยกันอยู่เลย
เออ คุยกันแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะแบบพี่ ตรงนี้นิดนึงพี่ตรงนี้นิดนึงคุยกันอยู่แบบคุยกันตั้งแต่กระบวนการแรกอ่ะ
แป๊บหนึ่งได้ไหม นั้นถามความรู้สึกหน่อยได้ไหม
ครับ
จังหวะที่กั้ง โทรหาแจมคุยกับแจมบอกว่าแจม ไปเป็นศิลปินวันมิวสิกกันไหม แจมรู้สึกยังไงนะ moment วันนั้น
ผม จริงๆมันเป็นความตั้งใจที่ผมอยาก
อยาก
เป็นศิลปินอยู่แล้วครับเพราะว่า
เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
คือตั้งต้นตั้งแต่ตอนแรกอะเวลาเราไปออกอีเวนต์ไปแฟนมีตไปอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศอะ
ครับ
เราจะร้องแค่เพลงของศิลปินท่านอื่น
ครับ
ผมอยากมีแบบ เพลงของผมที่ร้องให้ทุกคนฟังแล้วทุกคนร้องเพลงผมได้บ้างอะ
อ่าฮะ
มันเริ่มจากตรงนี้เลยอะ
ครับ
แล้วพอแบบ พี่กั้งอย่างเงี้ยพี่กั้งเข้ามาช่วยพี่นกเล็กอย่างเงี้ยทั้งพี่เมย์อย่างเงี้ยครับพี่หนุ่ยอย่างเงี้ย เรามาทำเพลงกันไหม
ครับต้องบอกว่ามันสูงจนไปถึงพี่บอยเลย
แล้วจากนั้น ใช่
ครับ
เรื่องนี้นะครับคืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังว่าภาพรวมเนี่ยแจมอาจจะไม่สามารถนึกได้ว่าตอนไหนวะ
อ่าฮะ
ที่เราเป็นศิลปิน